จะไปตำสวนแล้วครับ
จะไปทำสวนเหรอครับครับผม
จะไปตำสวนแล้วครับ
ผมจะไปทำสวนครับ <laughs> แกล้งผมอีกแล้ว แม่เย็นแกล้งผมทำไม
สวนนี้แล้ว ผมจะไปตำสวนแล้วครับผม
แม่เย็นแกล้งผมทำไมครับ
ผมจะไปปลูกหญ้ากับตาครับ
สวัสดีครับ ช่องพังหางดีครับผม ไป เดินสำรวจพื้นที่แล้วครับ เจ้าของพื้นที่ครับผม โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยจีแดงแดงโอ้ยพังพังอย่า <laughs> เก็บขึ้นไปเอา ไม่เอาครับไม่เอาโอ้ยสอนนะ เก้าอี้ให้แขกนั่งลูกโอ้ยหนอ
อ่ะนั่งนั่งบอกให้นั่งเหรอ
เอาขึ้นมา นั่งเร็ว นั่ง อู้ <laughs> ว้าย เอาแล้ว มันคืออะไร จะเหยียบไหมครับดูสิจะเหยียบไหม มันคืออะไรอ่ะ ครับเจอไก่แล้วครับ เฮ้ย เจอไก่แล้วมีปฏิกิริยาเลยไหม อ๋อไม่สนครับได้ของเล่นใหม่แล้ว อ๋อ ครับ เออ พี่มิงเราเดินสำรวจแล้วครับ โอ้ยจักรยานจักรยาน อย่าไปทำจักรยานพี่ดีมอ่ะ เฮ้ยแล้วครับ มันคืออะไรอ่ะ เพราะอ้วนครับมันคืออย่างครับนี่
เอาปั่นจักรยานครับปั่นจักรยา
ผมขึ้นเนี่ยบ่ครับ ผมขึ้นเนี่ยบ่ครับ
น ปั่นจักรยานไปออกกำลังกายกับแม่ไหมครับ
เอาเอาเอาพังเอาขาครับ
มิ่งครับไปออกกำลังกายกับแม่ไหมครับ ไปไหมครับไปออกกำลังกายเนาะ
ไม่ผมจะขี่จักรยานครับคุณยายครับ ว้าว
อาจจะปั่นจักรยานหรือลูกเอาเอาไปออกกำลังกายกับแม่เร็วมามามา นิ่ง นิ่งมามา
ครับเริ่ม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 
นิ่งมา เร็วเร็วเร็วมาออกกำลังกายกับแม่เร็ว
เริ่มเดินออกจากนี่แล้วครับ เออจะไปไหนต่อดูดิ
น้องดิม น้องดิมมา ไป เร็ว
อืม
เร็ว
กินยังนะ
เฮ็ดกันบ้านยังเข้าเดียว
กินอะไรครับนะฮะ แทบดิ มาแล้วแน่ เฮ้ยเสียงรถเครื่องเฮ้ยตกใจครับตกใจเสียงรถเครื่อง
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญมิ่งเอ้ยนี่
เฮ้ยคุณยายตกใจมาเลยคุณยายครับ
ออกกำลังกายกับแม่นะครับ
อืมตกใจมาเลยนะฮู
แม่ไปออกกำลังกายนะคะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ยลาลาลาไปครับ อ่าจะขึ้นเตียงแล้วครับจะขึ้นเตียงแล้วจะขึ้นเตียงไหม อ่า <laughs> ครับเจออีกแล้วครับอันนี้ของใหญ่ครับ สามตัว สำรวจครับตัวนี้ตัวนี้พี่มิ่งโอ้ โอ้เลี้ยงร้องด้วย <laughs> เลยครับเลยช้างเลย อืม นี่ขวางทางนะพวกอ้วนนี่เอาสบอฮะขวางทางแต่ฮะ เฮ้ย ผมจะย่างนี่ผมจะเดินนี่เนี่ย หืม อะไรติดคอไม่รู้ดังกรับกรับกรับเลยครับ <laughs> เจอครับเจออะไรครับ กระติกครับกระติก กระติกน้ำครับโอ้ยอย่าทำลายลูกอย่าทำลายไม่เอา ไป <laughs> ไปนู่นเลยไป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  สำรวจ อ้าว ไม่ ไม่ใช่บูธใช่ปะพวกมันครับ อืมบูธผู้ไหนนี่ รองเท้าบูธใครครับรองเท้าบูธลูกของคุณตานะครับนอนคุณตาดุนะ อืม
ผมจะไปทำสวนแล้วครับ
<laughs> ไม่เอารองเท้าบูทครับจะไปทำสวนแล้วครับมาใส่หมวกครับ ตามติดชีวิตเสียครับวันนี้เสียมิ่งจะเดินไปไหนครับมีเย็นมอบหมวกให้ครับ <laughs> ว่าจะทำไปตาม เอาไปทำ <laughs> เฮ้ยจังไงมึงผมเนี่ยเท่ดีอะเท่ครับเท่โอ้โห
แต่ว่าจะไปทำสวนแล้วครับ
จะไปทำสวนเหรอครับครับผม
จะไปทำสวนแล้วครับ
ผมจะไปทำสวนครับ <laughs> แกล้งผมอีกแล้ว แม่เย็นแกล้งผมทำไม
ทำสวนอีกแล้ว ผมจะไปทำสวนแล้วครับผม
แม่เย็นแกล้งผมทำไมครับ
ผมจะไปปลูกหญ้ากับตาครับเฮ้ยเฮ้ยไหนลองทำพุทธอยู่ไหน
ล้างมือด้วยเจลยังนะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
อืมโอ้ครับ <laughs> น่ารักครับน่ารักมาก <laughs> คำก็ โอ้ยทำกับเสียอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มีเย็นทำอะไรผมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยคือคือคือ
หมวกตา
คืออยู่ครับ
หมวกตาหมวกตา เออเอามาใส่บูทมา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 ไปทำสวนไปทำ
<laughs> โอ้ย จะเอาเสื้อด้วยเหรอเอาเสื้อตาเหรอนะ
เอาเสื้อ เสื้อตา
ใส่ใส่เสื้อด้วยกางเกงเสื้อ
เสื้อ
เอาเสื้อคุณตาครับเสื้อคุณตาครับ จะใส่เสื้อด้วย ก็คือคือคือ
ใส่บูท
คือทุกแม่งคืออยู่ ครับ
ใส่บูทใส่บูทมา
แกล้งลูกช้างครับ
อ่ะยกขายกขาอ่ะยกขามา
แกล้งลูกช้างโอ้จะใส่บูทนะครับ
มามาอ่ะยกขามาเร็วยกขามาใส่บูทเร็ว
นี่ นี่ครับดูครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังทั้งหลังครับอุ้ยเนาะ จะจะแกล้งเนาะ
เก่ง เก่งจัง
ผมฟ้องฟ้องแม่แน่เลยมีเย็นนี่ เดี๋ยวผมฟ้องแม่แน่เลย ไม่เนาะ เดี๋ยวบอกอีแม่นะครับเด้ออย่าบังเด้อบอกแม่ผมไหน อืมวนเวียนครับ
มาใส่ไหมใส่ไหมมาใส่เร็วใส่บูทมาเร็วมามาเอาขามาเร็วขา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 
เอาอีกแล้วแกล้งนี่แล้ว
ขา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 อายกขาขึ้นอายกขาขึ้นหน่อย
แกล้งเด็กอีกแล้ว แกล้งช้างน้อยอีกแล้ว
อายกขาขึ้น เอาเร็ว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  อุ้ยอุ้ยเขาไม่ให้เอางวง
เอางวงเข้าไปแล้ว
เขา
เอางวงเอา
ทำไม
เอาเข้าไปแล้วครับ
นี่นี่ขายกขามา
โอ้ยแต่สั่งหายเว้ย
ยกขามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยน้อยยังน้อยให้ยัง
ไปทำสวน
นั่น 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 อืมพวกอ้วนเอาสบอเอาสบอเอาละครับเอาละครับนี่ เอาละครับ อืมไปหนีไปลูกไปไปไปลูกไปเลยไปไปลูกไป ไปหาแม่ไปยามากวนพ่อเลย โอ้ยเย็นมึงสะบัดข้อเย็น มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ น่ารักน่าชังมากเลย แม่ก็เป็นห่วงครับยืนมองลูกเฉยเลย สบายสบาย แบบว่าตอนนี้ความซนเริ่มเพิ่มระดับแล้วนะครับ อ่าแต่คุณแม่ก็ยังนิ่งอยู่ครับเออ ไม่ได้ปรามลูกเลยวันนี้ยังไม่เห็นปรามลูกเลยนะครับ เออ เหนื่อยครับเมื่อกี้ วิ่ง วิ่ง วิ่งหนีช้างเหนื่อยครับโอ้ เป็นข่าวดีครับ คุณยายบอกว่า อ่า ตอนนี้เริ่มถ่ายมูลเป็นก้อนแล้วนะครับ คุณยายบอกว่านะครับ ก็ ลดอาการถ่ายมูลถ่ายเหลว ไปนานแล้วครับ ยังยังตอนนี้ยังไม่เห็นถ่ายเลยนะครับ อ่า ถ่ายตั้งแต่เมื่อเช้าครับ แล้วก็ยังไม่เห็นถ่ายอีกเลย อาจจะไม่มีอาหารลงกระเพาะหรือเปล่าไม่รู้ ว่าไม่ค่อยกินด้วย เออ ไปแล้วครับ เสียแล้วไปแล้ว ตามติดชีวิตเสียดีกว่า <laughs> สำรวจแล้วครับ มาเลยครับนี่ ฮะ มาอะไร อืมยัง เห็นหนามไหมลูก เห็นหนามไหม หนามไหมน่ะ คุณตาฟันหนามเอาไว้น่ะ หนามลูกหนามอย่าไปจับ อุ้ย หนามลูกหนามหนามหนาม เฮ้ยยังวะ เหรียญแก้วพลาสติกแล้วครับ เอ้ย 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 ครับ สนุกสนานครับ ดูช้างน้อยไหมครับ ดู เดินสำรวจ รอบๆครับ พี่มิ่งเราก็จะ ทำแบบนี้แหละครับ ถ้ามาอยู่ต้นไม้ต้นนี้ ก็ ไม่ได้อยู่ในคอกเนาะ ก็จะเดินสำรวจ ตัวนั้นบ้าง ตัวนี้บ้าง เจอแล้วครับ เจอคู่ปรับแล้วครับ จะเป็นไงกันดูปฏิกิริยาที่เป็นไง เฮ้ย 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 เอาเจอใครครับ จะไล่ไหม จะไล่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ยังวะ เอาสมมติเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจอไหม เจอใครไหม ไม่ ไม่สนครับ ไม่สน ไม่สนครับ เออ สงสัยไม่อยากเล่นแล้ว แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วมั้งนี่ คิดว่า อืม เอาแม่ครับ อาจารย์กะจีครับแม่ อุ้ย เช็คดู เช็คดู ว่ายังอยู่ไหม <laughs> ว่ายังอยู่ไหม อือ แล้วกอดแกก็จะกอดลูกอย่างนี้นะครับ เออครับ แล้วก็ห่วงลูกมาก ถามว่าห่วงลูกไหมห่วงครับ แต่ว่าไม่ห่วงนะ ไม่สนว่าต้องไปไหนไปไหน คืออยู่ในสายตา อยู่ในบริเวณบ้าน ก็คือโอเคครับ คือปล่อย ปล่อยเลย ไม่มีอาการ แสดงอาการเกรี้ยวกราดครับ เวลา คนอื่นมา ใกล้ลูกตัวเองก็ ไม่แสดงอาการ ที่ไม่ดีออกมา คือห่วงลูกครับ ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงนะครับ ดูแล้ว แต่ก็ ก็ไม่ห่วง ไม่ห่วง ห่วงแต่ไม่ห่วง เออ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ดูว่าโอ้ลูกพี่เราก็เฉยเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้พังหางดีและ มิ่งมงคล เยอะๆนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูเยอะๆนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ